สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลค่ะ นี้เรามาต่อกันคลิป2นะคะ คลิป2เรายังอยู่ที่พระธาตุจอมสัก เรายังไม่ได้ออกไปไหนนะคะ เราอยู่ตรงพระธาตุจอมสักอยู่ เดี๋ยวยายวันจะพาไปดูรูปปั้นพระครูบา คำล่า ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวยายวันจะพาไปดูค่ะ เป็นรูปปั้นของพระครูบาคำล่าแล้วก็ พระครูบา อินถาหรือเปล่ายายวันก็จำไม่ได้เนาะ ไม่มีคนเลยโควิด ช่วงโควิดโควิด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  อันนี้คือ วัดพระธาตุจอมสัก พระธาตุจอมสัก สาธุ สาธุ อันนั้นเป็นอุโบสถ เราไปดู ภาพของ นี่เนาะก็มีบาตร ใส่บาตร อันนี้ก็เป็นบันได ขึ้นมา ก็เป็นบันไดขึ้นมา
ค่อยๆมาไต่ขึ้นมา
นี่เป็นบันไดขึ้นมา
ของเราเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูรูปปั้นเนาะรูปปั้นพระครูบา
เราดูที่ปั้น
เราไปดูรูปปั้นพระครูบาก่อน
รูปปั้น
เราดูรูปปั้นก่อน
แม่อะไร แม่อะไรตายเหรอ
รู้ เนาะเดี๋ยวยายวันจะพาไปดู บันได เนี่ยบันได ขึ้นมาข้างบน ข้างนอกก็จะเห็นเป็นทิวทัศน์ ที่สวยงาม เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวยายวันจะไปพาไปดูต้นส้มปล่อย ต้นส้มปล่อย100 ปี เราไปดูรูปปั้นก่อนรูปพระอาจารย์ ต้นอะไรอะต้นตาล
ผลไม้หล่นจัง ผลไม้หล่นด้วย
นี่ต้นตาลมีลูกตาลร่วงด้วย
ทำไมอะไรหล่น
ลูกตาลลูก
ไอ้คืออะไร
ลูกตาล
เหรอ ทำไมลูกตาหล่น
เห็นไหม ข้างล่างก็จะมีทุ่งข้าว โอเค นู้นไปทางนู้นอันนี้ที่เราเห็นอยู่คือถนนสายบายพาส สายบายพาสแม่สายพะเยาเนาะ ขึ้นตรงนี้เรามาดูพระ รูปปั้นของพระครูบาสาธุอันนี้เป็นรูปปั้นของพระครูบาอินถาสุทธ นุ สุดนุโตว่ะ พูดถูกพูดผิดไม่รู้นะยายวันอะ วัดพระธาตุจอมสักแล้วอีก องค์หนึ่งก็คือพระครูบาคำล่าสังวโร พระอาจารย์ทั้งสองท่านก็ได้บูรณะวัดพระ ธาตุจอมสักขึ้นเนาะได้บูรณะพระธาตุจอมสักขึ้นเราจะเห็นปลายพระธาตุอยู่ระหว่างท่านทั้งสององค์เนาะ นี่คือ พระธาตุจอมสัก1 ใน 9จอมของจังหวัดเชียงรายที่อยู่ในเขตอำเภอเมือง ในเขตอำเภอเมืองของจังหวัดเชียงรายก็มีอยู่2จอม1คือจอมทองเดี๋ยวยายวันจะพาไปดูพระธาตุจอมทองนะ แล้วมีเสาหลักเมืองด้วยตรงนั้น2พระธาตุจอมสัก อยู่อำเภอเมืองอยู่บ้านดู เนาะ เดี๋ยวยายวันจะพาขึ้นข้างบนนะ พาขึ้นข้างบนค่ะแล้วเราไปดูต้นส้มปล่อยกัน ต้นส้มปล่อย100 ปี ที่ เขาไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าคน พื้นเมืองเขาจะรู้เลยว่าการที่เรา ถามว่าการที่เรามี ต้นส้มปล่อยไว้ก็คือ1เพื่อเราจะได้เอามา ถึงเทศกาล ปีใหม่สงกรานต์เราก็จะได้เอามา ดำรดน้ำดำหัว
อะไรอ่ะ
คนแก่คนเฒ่าเนาะแถวนี้ หรือในพิธีกรรมต่างๆเขาก็จะเอามา ทำพิธีกรรม นี่คือ พระธาตุจอมสัก ค่ะ ยายวันก็จะพาออกไปดูเนาะออกไปดู ไอ้ ต้นส้มปล่อย100 ปีและเขตบริเวณวัด ร่มรื่น ป้าย สาธุสาธุกันลูก
สาธุ
สาธุ พระครูบาอินถา สุดนุโตและ
อาจารย์ ครับ
พระเทพมุนีสดหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ สาธุ
ยาย
ค่ะ
ไม่รู้กินนะมา
ออกไปข้างนอกเนาะ ไปข้างนอกเนาะ ไปดูสวน ข้างนอก เห็นว่ามีสวนสมุนไพรแต่ยายวันไม่รู้นะ ว่าอยู่ตรงไหนเนาะ สวนสมุนไพร ไม่ได้ถามพระอาจารย์ นี่คือ ของพระครูบาคำล่า
ได้
นี่คือพระสังฆจายพระศิวลี พระสังฆจาย สังฆจายนะ นู่นที่เราเห็นอยู่นู่นไกลๆ เขตบริเวณวัด ร่มรื่น เย็นสบาย เขตบริเวณวัด นู่นที่เราเห็นตรงนู้น ที่ป้ายสีน้ำเงินโน่นจะเป็นของ พระ อะไรนะต้นส้มปล่อย100 ปีเนาะ งั้นยายวันก็ขอจบคลิปไว้ตรงนี้เนาะ จบคลิปไว้ตรงนี้ก่อน ถ้า FC คนไหน ได้มาเที่ยวเชียงรายก็ขอให้แวะมาเที่ยวที่พระธาตุจอมสักอำเภอเมือง บ้านดู มาโดยง่ายมัน จะมีเส้นสายใบพัด แม่สายพะเยาเนาะ มาง่าย FC คนไหนมาเชียงรายก็ให้มาเที่ยวชมสักการะบูชาได้ งั้นยายวันก็ ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะถ้ายังไงก็ คอยติดตาม พระธาตุจอมทองนะเดี๋ยวยายวันจะไปถ่ายให้ดู ก็อยู่ใน9จอมของจังหวัดเชียงราย ขอให้ FC ดู ที่ยายวันแล้วก็ติดตามยายวันกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ยายวันด้วย ต่อไปจะได้รู้ว่ายายวันปล่อยคลิปหรือว่า ไปทำคลิปตัวไหนมาให้ดูยายวันขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ